ค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องเทคนิคการตีสเกลนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็เตรียมแบบที่เราจะวาดนะคะ เตรียมกระดาษนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์นะคะก็จะมีดินสอ ยางลบ แล้วก็ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาวัดรูปที่แบบนะคะ แล้วก็ตีช่องตารางนะคะ ขนาดช่องนะคะ เอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะว่าจะวาดขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะ ถ้าขนาดเล็กก็จะละเอียดนะคะ ก็อันนี้ก็ในแบบก็จะแค่2เซนนะคะ ก็ตีไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตีช่องตารางเสร็จสามารถเขียนเลขกำกับได้นะคะ เพื่อง่ายต่อการมองในการวาดนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จากนี้นะคะ เราก็มาขีดเส้นในกระดาษนะคะ ที่เราจะต้องทำการวาดได้เลยค่ะ อันนี้ขนาดเท่ากับแบบนะคะ ครูก็จะใช้ ตารางนะคะ ช่องเท่ากับแบบเลย นะคะ ก็ตีไปเลยนะคะ ตีช่องตารางให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นก็เขียนเลขกำกับเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อที่จะทำการวาดนะคะ หลังจากที่เราเขียนเลขและตีตารางเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา วาดนะคะ โดยดูจากต้นแบบนะคะว่า เทคนิคการตีสเกลเนี่ยเป็นเทคนิคนะคะหนึ่งที่ช่วยในการวาดภาพสำหรับคนที่วาดไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะ วิธีการก็คือเราติดตารางใช่ไหมคะ นักเรียนเราก็จะวาดรูปตามช่องนะคะ เส้นตรงนี้จากช่องนี้ถึงช่องนี้ เส้นตรงนี้จากช่องนี้ถึงช่องนี้นะคะ ก็คือวาดไปเรื่อยๆ มันก็จะพอวาดเสร็จเนี่ย มันก็จะได้รูปตามแบบที่เราต้องการนะคะ เราเพียงแค่สังเกตตารางและสังเกตเส้นของโครงสร้างแบบนะคะ ว่าลากจากช่องไหนไปถึงช่องไหนนะคะ วิธีการนี้นะคะ ก็ใช้ในการวาดรูปได้ ค่อนข้างง่ายพอสมควรนะคะ สำหรับคนที่วาดรูปไม่เป็นนะคะ เชื่อว่าถ้าเรียนเทคนิคนี้แล้วนะคะ ครูเชื่อว่า ต้องวาดรูปได้เป็นอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานนะคะที่ช่วยนะคะในการวาดรูปนั่นเองนะคะ แล้วก็วาดตามช่องไปเรื่อยๆเลยค่ะนักเรียน เส้นไหนถึงช่องไหน เส้นไหนถึงช่องไหนใช้วิธีการสังเกตนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ มันไม่ยากเลยวิธีนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราร่างโครงสร้างจากแบบแล้วนะคะ เราก็จะลบดินสอนะคะ ลบตารางในช่องแบบนั่นเอง แล้วก็ลงแสงเงานะคะ วิธีการนี้ครูลงแสงเงาให้ดูเพื่อที่จะต่อยอดจากการตีสเกลนะคะ เพราะตีสเกลเนี่ยเราทำให้โครงสร้างเหมือนต้นแบบแล้วนะคะ โครงสร้างไม่ผิดเพี้ยนไปจากแบบมากนะคะ ก็ ลอง ลงแสงเงาให้ดูว่าถ้าเราต่อยอดนะคะ เราก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้นไปอีกนะคะ ก็ วิธีการนี้นะคะ การตีสเกลทำให้ได้ภาพที่ สมบูรณ์สัดส่วนโครงสร้างนะคะ ไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะคะ แต่เราก็สามารถลงแสงเงาได้อีกด้วยนะคะ เพื่อให้ภาพที่เราวาดสมบูรณ์นะคะ ในการลงแสงเงาเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ต่อยอดจากการตีสเกลได้เลย นะคะ